เล่นวิดีโอแล้วแม่นบ่นี่
อืม
กดละติ
มาวัดมาว่าอย่ามาเล่นแต่เน็ตอืม
พูดพ่อ
กล้าไปใช้หรอกกล้าไม่เห็น กล้านอนทง ตัวมันนอนบ้าน
วันซุ่มบุญถังมันเป็นศูนย์นี่สมบัติ
อืม
เฮ้ย
จ้าหวัดดีจ้า
กว้างไปจังซั่นคือบ่มานำ
อีพ่อน่ะบ่ อีพ่ออัน
พาควายบ่
ขาเออขาควายขาไก่
หืม มื้อนั้นมื้อนั้นงานศพอยู่บ้านเพิ่นถึงกับว่า
<laughs>
เฮาก็บ่ได้มาล่ะข้าควายเฮาออกลูกว่าซั่น
บ่ เออ
พ่อน้องควายว่าซั่นโอ้
เออ
ยว่าซั่นดอก
เจ้าข้อยเอิ้นเจ้าว่าจั่งใดดอกข้อยก็เอิ้นตาโลดล่ะ
เอา
อาวบ่
อืมพ่อมึงกับกู
เออเจ้าบอกข้อยแหน่เด้อ <laughs> ข้อยก็บ่รู้ว่าอั่น
ก็เป็น น้องพ่อมึง
จักสิเอิ้นว่าจั่งใดเอิ้นอาวเนาะ
อืม บ้านอาวนั่นล่ะ
เออ
แม่งก็เอิ้นกูเอาอยู่
เออบ่
มันก็ได้ อืม
กินมาเจ้าอั่นนี่มื้อเจ้าก็จั่งมาหากินเอาเด้ออาวเด้อ
เออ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 บ่ยากดอก
โบดก็หวัดดีอาวแหน่โบดก็ได้มันเห็นมันมันบ่รู้จักเราบ่ <laughs> เออเออเออ
มันก็อยู่ของมึงมันก็บ่เห็น
มันบ่เห็นมาติ
อืม
อืม
เออ
เฮ็ดขายอยู่ไสครับอยู่
นะ
ตะกี้ก็ขายอยู่อั่นน้ำอันพวกพวกแม่ยายติ๋มหั่นล่ะยายติ๋มแม่ยายจัน
อืม
บางน้ำเปรี้ยวแต่เดี๋ยวนี้บ่ได้เซา
อันนี้ว่าได้ขายแล้ว
เพิ่นขึ้นมาบ้านบ่ล่ะพ่อยี่ติ
บ่มันบ่ขึ้น
บ่ขึ้นมาเลยที่
เออ
เออถ้าได้ก็ใช้รถใช้ถ้วยโฟมเลี้ยงเลี้ยงเลี้ยงไว้ฮะก็เจ้ามาก็เจ้าหยิบออกหยิบออก
เอานางอย่าอย่าเดี๋ยวจังซี่บ่ อย่าไปเทใส่นี่เดี๋ยวแม่สิบอก นี่อ่ะเทใส่นี่เทลงเทลง
มันเป็นน้ำ
บ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง
เอาก็นั่นมันนี่ก็โหนไปน้ำนั่นแหม
มันเป็นน้ำเหมือนเนาะ เร็ว แขนเดียวเด้อ
บัว
เอาลงเลยเออโอเค
เอาลงนี่
เอาไว้นี่ก่อนบ่
เอาไว้นี่ก่อน
โอเค มันจะเป็นน้ำบกหอยเนาะ วันนั้นก็มาล้างหดให้ตาออกเด้อวันนี้ บ่เป็นหยังหรอกเนาะตา
บ่หยังดอกบ่หยังดอก
ไปเอาไปออก ตามเขา
ที่จริงน่ะเอาใหม่ๆซุ่มลงใหม่ๆเนี่ยเปลี่ยน ให้เพิ่นเนาะ
อืม
แต่ว่าก็ย้านบ่ทันแหมก็เลยได้ท่องทอดไว้เนาะ
เออก็เฮ็ดไว้โลดนี่แหละฮัลโหลกำใส่เหรอฮัลโหลกำ
อืม
ฮัลโหลกำอยู่ สี่ สี่สิบกว่า
สี่สิบห้าบ่จ้าว่าไง
ใจกำอีก
คิด